สวัสดีครับผม CM Chaiya นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่สวนลำไยนะครับ มีวิวภูเขาสวยๆล้อมรอบนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ทั้งหมดมีอยู่ 2 ไร่ 1 งาน 96 ตารางวานะครับ ติดถนนสาธารณะ ต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ไร่ละนะครับไร่ละ 450,000 บาท ราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรง อยู่ไม่ไกลมากจากแหล่งชุมชนนะครับที่ผืนนี้ เหมาะที่จะซื้อเก็งกำไรนะครับ หรือทำบ้านสวนนะครับ พื้นที่ตรงด้านหน้าท่านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำผังให้ชมนะครับ ด้านหลังที่ก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับ มีน้ำไหลตลอดปีติดถนนหน้ากว้าง พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่สวนลำไยทั้งหมดของพื้นที่ที่จะขาย ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่มากนะครับ เพียง 58 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ด้านหน้าที่ก็มีต้นไม้สักอยู่นะครับ ประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ ที่ขายรวมเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าที่ดินนะครับ มีวิวภูเขาชัดเจนเลยนะครับ ลองมองไปนะครับ และพื้นที่ตรงนี้ไม่ไกลจากค่ายมวยของคุณบัวขาวนะครับ เพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็เป็นวิวภูเขา แล้วก็เป็นพื้นที่สวน ด้านหน้าตรงนี้เป็นถนนสาธารณะ ห่างน้ำห่างไฟนะครับ ประมาณ 400 เมตร ด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ อยู่ในพื้นที่ทั้งหมด ตรงกระต๊อบตรงนี้ก็ใช่นะครับ อยู่ในพื้นที่ไปจนถึงต้นมะพร้าว พื้นที่ตรงนี้นะครับ ห่างโรงพยาบาลอำเภอแม่แตงนะครับ ของอำเภอแม่แตงประมาณ 16 กิโลเมตร และห่างทางหลวง 107 เชียงใหม่ฝาง 17 กิโลเมตร ห่างตลาดสดแม่มาลัยโลตัส บิ๊กซี ธนาคาร สถานีตำรวจนะครับ ประมาณ 19 กิโลเมตร และห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็ 58 กิโลเมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของที่ดินที่จะขายทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับนส.4 จพร้อมโอนได้ทันที 2 ไร่ 1 งาน 96 ตารางวา ราคายังต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ และพื้นที่ตรงนี้ห่างเขื่อนแม่งัดนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็ประมาณ 8 กิโลเมตร การเดินทางก็สะดวกนะครับ มีหมู่บ้านตลอดเส้นทางที่เข้าออกเข้ามาถึงจนถึงที่ดิน และส่วนมากก็จะเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ ที่จะมาซื้อที่เก็บไว้ หรือว่าทำบ้านสวนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 088-805-3701 ID Line CM แล้วก็24 ตัวละ CM ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ชมแปลงนี้นะครับ ราคาดีๆนะครับ เพียง 450,000 ขอบคุณครับ